หลังจากเมื่อคืนนะครับเราได้มีการเข้าไปลดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และงูนะครับโดยการเข้าไปจับงูจงอางขนาดใหญ่นะครับออกมาจากบ้านเรือนของประชาชนนะฮะซึ่งจากเมื่อคืนนี้เนี่ยแสงมันหมดนะครับการที่จะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเราก็เลยใช้เวลาในช่วงกลางวันที่มีแสงนะครับในการนำงูนะครับมาเก็บข้อมูลนะครับทั้งความยาวนะครับแล้วก็เก็บภาพสวยๆนะครับรวมทั้งการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจับงูจงอางให้กับทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ โอเคระวังครับระวังระวัง คือ ที่คุณเห็นเนี่ยมันก็เป็นการยืนยันนะว่าเขาไม่อยากจะยุ่งกับเรานะครับพอปล่อยออกจากกระสอบมาสิ่งที่เขาทำคือการพยายามในการหลบหนีครับ ซึ่งก็อยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวเราก็จะต้องปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติครับเพียงแต่ว่าขออนุญาตเก็บข้อมูลเขาก่อนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นนะครับความยิ่งใหญ่นะครับของงูพิษที่มีความยาวมากที่สุดในโลกชนิดนี้ครับ
ยืนนิ่งๆยืนเฉยๆเลยครับ
ยศวัดถุงผ้าไปหน่อย
ยืน1 ใน 3ของลำตัว
แล้วตอนนี้นะครับเจ้าจงอางยักษ์นะครับก็ได้ออกมายืดเส้นยืดสายนะครับ ซึ่งผมได้เห็น ขนาดที่ใหญ่ของเขาแล้วรู้สึกว่าผมทึ่งมากๆนะฮะ อย่างที่เห็นครับผมจริงๆแล้วไม่ได้มีเวทมนต์ไม่ได้มีคาถาครับแค่เข้าใจพฤติกรรมเขาครับแล้วเราก็ไม่ไปคุกคามเขามากฮะ คือผมรู้สึกว่า เขาเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย
ระวังนะถอยหลังชนตรงมา
บางทีไม้จับงูถ้าเรามีเนาะมันก็จะมีประโยชน์นะครับหลายอย่างนะใช้เกี่ยวก็ได้ใช้ดันก็ได้นะฮะ นะครับเวลาอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นอะไรที่คอย save เราในระดับหนึ่งนะครับในการที่ไม่ให้งูเข้าใกล้เราได้เนาะ แต่ตาก็ต้องไวฮะ คืองูจงอางนะครับจะเป็นงูที่ มีความยาวมากที่สุดในโลกนะฮะ จงอางใต้เนี่ยเท่าที่เคยได้ยินข่าวมาก็อาจจะยาวถึง5เมตรครับ แต่สถิติโลกนะครับอยู่ที่5เมตร58เซนติเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าเขาจะมีความยาวแค่ไหนครับ ให้เขาสงบนิดนึงเนาะ
น้ำก่อน
เดี๋ยวผมจะหิวน้ำนะเดี๋ยวเราเอาน้ำให้เขากินดีกว่าช่วย จับไว้นะฮะกินเองก่อน มา กินน้ำกินน้ำ ขอโยนไม้ผมมาหน่อย ขอเทสกัน พี่โอ๊ตรบกวนจับหัวให้ด้วยแล้วกันพี่ คอยนะครับโอเคนะครับอ่ะ โอเค นะครับแป๊บนึงนะขออนุญาต ปล่อยอีกนิดนึง โอเคไล่ไป
เอาไล่เลยครับอีท
ไล่ไปเลย
ไล่เลย
สถิติโลกนะครับอยู่ที่5เมตร58เซนติเมตรนะครับตัวที่เราเคยจับได้นะครับเราวัดได้4เมตร25เซนติเมตรนะฮะ ลองมาดูตัวนี้กันครับว่าเขาจะยาวแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่เขาความใหญ่เนี่ยชนะแน่นอน ตลับเมตรอยู่ที่ใครเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อีจับไว้ เดี๋ยวนะจับ โอเคนะ อีค่อยๆดึงไปดึงไปเลยอีดึงไปเลย ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงไปดึงไป ดึงไป ช้าๆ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 2 เมตรกว่าแล้วนะครับ2เมตร60 3เมตรนะครับ3เมตร30 3เมตร50 3เมตร90 4เมตร20 4เมตร30 4เมตรประมาณ4เมตร 4เมตร40ครับ ครึ่งนะฮะมีนิดนึงนะฮะก็ตีประมาณสัก4เมตร40นะฮะ สรุปแล้วนะครับความยาวของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ4เมตร40ครึ่งนะครับ ก็คือความยาวเอาชนะตัวที่เราเคยจับมาได้ครับแล้วก็ความใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับใหญ่กว่าแน่นอนครับตัวนี้จึงถือว่าเป็นงูจงอางยักษ์ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยจับมาเลยครับ เนื่องจากว่าเจ้างูตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่นะครับผมเลยอยากทราบเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวของเขานะครับว่ามีประมาณเท่าไหนนะฮะก็จะเป็นความยาวคร่าวๆนะครับ โอเคครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเขา ประมาณ29เซนติเมตรนะฮะ ใหญ่เกือบฟุตอะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คืออย่างกับงูเหลือมเลยฮะ เวลาสมมุติจะเปลี่ยนมือเนาะ อย่าเข้าข้างหน้างูนะมาข้างหลัง โอเคปล่อยครับอีท โอเค
ใจเย็นๆนะเจ้า
นี่หน่อยสิยกขึ้นมาหน่อยอึ๊บ มันใหญ่จริงๆฮะใหญ่จนแบบ
ต้องเบรกเนี่ย
ใส่ถ่านกี่ก้อนฮะ
โอ้โหเนี่ยครับ ใหญ่จริงจังเลยฮะ แป๊บนึงนะ นี่ดีกว่า
สองคนนะพี่
ครับนี่ฮะ
ปล่อยเลยเอาพาดพี่นิกไปเลย
ตามพี่นิกเหรอ
พาดมาเลยครับพาดมาเลย
พาดไปเลย นะเยอะเยอะ
นี่ครับ คือกว่าเขาจะตัวได้เท่านี้นะผมว่ามันเป็นอะไรที่ มันต้องอาศัยระยะเวลานะฮะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ใช่ว่างูทุกตัวนะครับจะมีขนาดใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับสภาพแวดล้อมต้องมีความอุดมสมบูรณ์สูงครับมีอาหารที่เป็นเหยื่อเขาอย่างมากมายและพอเพียงนะครับที่จะให้กินเป็นอาหารนะครับ
เฮ้ย
รวมทั้งพันธุกรรมนะครับเขาต้องมีพันธุกรรมแห่งความใหญ่โตอยู่ด้วยนะครับถึงจะสามารถโตได้ขนาดนี้ บางคนก็มีมาถามนะครับว่า ถ้าตัวขนาดนี้จะอายุประมาณเท่าไหร่นะครับเราต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะประเมินอายุงูได้จากขนาดนะครับเราสามารถที่จะกะนะครับคาดคะเนได้ในช่วงที่เขาออกจากไข่นะครับหรือว่าเป็นช่วงวัยเด็กหรือไม่ก็วัยรุ่นนะครับแต่พอโตเต็มวัยแล้วนะครับพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะสามารถรู้อายุเขาได้ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่างูจงอางคอกเดียวกันนะครับมีพันธุกรรมความใหญ่โตเหมือนกันแต่สภาพแวดล้อมมีความแตกต่างกันพื้นที่หนึ่งมีอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับมีงูเหลือมนะครับมีตะกรวดนะครับที่เขากินเป็นอาหารเยอะแยะมากๆกับอีกพื้นที่หนึ่งแทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะครับแน่นอนครับงูในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะตัวใหญ่กว่าครับบางคนนะครับก็บอกว่าเสียดายครับตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับน่าจะเอาไปเลี้ยงนะครับก็ต้องบอกว่าอย่าไปเลี้ยงเลยครับเพราะว่านอกจากเขาจะเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วนะครับ สิ่งที่สวยงามที่สุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับงูที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็คืออยู่ในธรรมชาติของเขานั่นเองครับผม